สวัสดีครับ วันนี้สิมาเรียนวาวครับพาไปเรียนวาวไป บรรยากาศรอบๆทุ่งนา วาวเขามีสองดวง
งูก็มีสามดวง
บรรยากาศงามแฮง นี่ครับรีวิววาวรีวิววาว รีวิววาวครับ รีวิววาวตอน นี่มาพูดอะไรเนี่ย
โทรศัพท์เสีย
ฮะ
มันสิตัดกันอีกเสียเฝ้า
โอ้โห สนุกวาวครับ เขาไม่ไกลเขาไม่ไกล นี่ครับ สนุกวาว โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอ้อยยังก่อน
จูระ
ว่าวว่าวยังก่อน ว่าวว่าวว่าวดิ
จุฬา
น้ำนี่ถือหัว
มันตัดกันขาดแล้วมันมัดก้อนอยู่
นี่ครับความใหญ่ของวาวนะครับซ้ำคนเลยเทียบกัน ซ้ำคนเลยดิ นี่ก็เรียนอยู่ตรงน้าครับตรงน้าผม ให้ รอบ บรรยากาศรอบๆตรงน้า
ดูลำจีสุดๆแล้ว เดียวกัน
แบบมือเรียนเดี๋ยวพูดอะไรมือเรียน มือเรียนเนี่ยมือเรียน มือวิ่งภาษาไทยมือวิ่ง ในมือเรียนพูดอะไร
นี่คนถือกล้องอยู่นี่
เหรอ
อืม
มือกล้องเหรอมือกล้องวิ่ง
ฮะ
อันนี้เห็นยังเนี่ย
อ๋อเสีย
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ สัมผัสต้องสัมผัส
นะว่าจังไดไปอันเอาอันดึงวาวกับเพื่อนไปครับ
เป็นไงครับ เด็กวาวกลับขึ้นนะครับ
ไปครับดึงวาวกับเพื่อนไปครับ
สัมผัส
มันยังจะไปได้ครับ
คิดว่าเบาดิคือขึ้นฮอตเส
มันก็อยู่แถวนี้ละ
เออต้องอยู่แถวนี้
น่าจะ
ไปนะครับมือทรงครับ
เด็ดดงกันรถ
มือทรงมือทรง
อย่าไปของแยกเขาน่ะมันย่างดูอะไรน่ะโอ้ย
บรรยากาศก็ สวย ครับมือทรงครับ
ไปสูเสียกซื้อ
มือทรงวาว ของผมเนี่ยรีวิวนะครับโอ้ยประโยชน์ <laughs> โอ้ยประโยชน์อย่าง
นั่นเดียวผู้อันน้ำคนมีประโยชน์
ครับ เป็นมือทรงวาวนะครับ
ว่าน่ะไปซื้อเหล้าแช่เพียง ให้เราจมพอ
มือทรงวาวครับ
ใช่หลักเสียง
เดี๋ยว มือบรรยากาศรอบๆเลยครับ วิถีชาวบ้านวิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้าน
ไม่ไปของ บ่
เออ ของ
เดี๋ยวพอได้สิเรียน เรียนไหม เดี๋ยวเลย
อ่ะ ไป
เรียน
นะครับมือเรียนครับ รีไปมือเรียนครับไปหนึ่งสองสาม ไปไป ครับ มือวิ่ง
มองเรียนกูหน่อยวะ
1,000เมตร แต่ไม่ถึง1,000 เมตร มีลมป่ะเนี่ย
ไม่ได้ลม
เหมือนมองเรียนเลย
ให้พี่บิ๊กถอยไปไกล
ไปไกลกันนะ
ไปมันสูเสีย
ไปถ้าไปไกลผมไปไกล
บอกลงมาเก็บ สิหมดแล้ว
ของเสียก อันนี้ผมจะเป็นคนเรียนครับ มาสิเรียน ให้เบิ้ง นี่ผมจะเป็นคนเรียนเห็นนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นบ่ ตื่น ฮะ เดี๋ยวล่ะเรียกดิ
ๆ
อีก
ไหนสั่งเชือก
<laughs> ดูดี
เฮ้ยไปลอยว่าบนตีนบนดาบ่
ๆพี่ล้างมาอยู่นี่ให้พี่แบงค์วิ่ง อืม <laughs>
มันตึงอย่างไรล่ะ ลากไปยืนตรงนั้นน่ะ ไปทางนั้น
เนียนเลย ปล่อยน้ำปล่อยน้ำแดดน้ำปล่อยน้ำปล่อยออก ปล่อยออกปล่อยออก
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งดูว่าวด้วย
ปล่อยออก
เชือกเนี่ย
วิ่ง เร็ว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 
ขึ้นแล้วนะ ผลงานชิ้นเอกของผมเนี่ย เนี่ยผมกัน ผลงานชิ้นเอก เดี๋ยวเห็นว่าล่ะ บรรยากาศเนี่ยประมาณนี้ครับบรรยากาศที่ทุ่งนา เนี่ยคนเห็ดบ่ไหนมันได้เห็ดบ่ได้เห็ดบ่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
โอ้โหดูเสื้อแล้ว น่าจะ
แมนยู
แมนยู เชียร์แมนยูหน่อย
แมนยู พญายมเรียกครบข้อ เนี่ยลงมาแล้ว
บรรยากาศ
ปล่อยเลยบัดตึง
ก็จะประมาณนี้นะ วิถีชาวบ้านคนอีสาน สมัยตะกี้มันมีโทรศัพท์เรียน
สมัยนี้มีโทรศัพท์เล่นก็เล่นว่าวคือเก่า
เนี่ยบ้านสวน
โอ้ย จังมาไกลวันนี้บ่ทายไกลวันนี้ก็ได้เด้อหัวหน้า ใส่ไหมกูน้ำเงิน
ตก
เอาตอกหรอกกินสูงวันนี้ปล่อยให้มัน
เออหมดแดง
จับอู้
ง้ออยู่นะ
จับ ล่อง
แต่หนูเงียบ
อ้าว
เพราะว่ามันหยุด
ดูเหยียบแล้วมอมีล้มมึงทรง
มีล้มเนี่ย มันเงียบอย่างมีล้มเด่น
เหรอ เหยียบเกียบ
ปล่อยให้มันสุด
หายแล้ว
ไม่ไปโดนปีกมันหรือเปล่า
ครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ครับเป็นท้องฟ้ายามแลง ที่อีสานชาวบ้านสมัยกี้ก็เล่นว่าวเลยนะครับ
ตกไปวิ่งไววิ่งไว รองเท้าหลุดวิ่งวิ่งวิ่ง
ลมหมดแล้ว แล่น
พี่น้องว่า ตกลมก็บ่มี
ว่าไหนไฟอยู่ข้าวมาแล้วลมมาแล้ว
ผมว่าคิดว่าน่ะลมมันจะเนี่ยอยู่สูงอ่ะ
เออหมุดแดง
เอามือกล้อง ไอ้รักเฮ็ดเองเจ้ะ เฮ็ดเองนะครับเอาไปครับรีวิว ฝีมือสำเนียงฝีมือ มารีวิวกันนะฮะ การทำว่าว นี่สายตรงนี้นี่ กันเคยมาเฮ็ดอีหยังก่อนเนี่ย ว่าวขานะครับ ตูกัน การยังวะ เอิ้นบ่ถือคือกันเพื่อได้หูคอมเมนต์ไว้ด้วยครับคอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ เบิ่งครับสไตล์การผูก สไตล์การผูกนี่ครับ ธนูนะฮะ ธนูใช้เชือก โอ้ ต้องสนใจดิ เงียบเปลี่ยนไปแล้วเบาโต๊ะกี่ต้ม นี่ครับ ขายเบิด เออ นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะการทำเบ้าขานะฮะดูโครงสร้าง เบ้าขาจะเป็นตรงนี้เนื้อเขียนอันนี้ไปทวงนะครับ ที่มันบ่เห็นพ่อพี่น้องเห็นบ่ทอกันนี่คือเห็นเอาไปทวง ทวงซ้ายทวงขวาแต่มันไปทางซ้ายก็ทวงทางขวาให้มันหนักคือกันเป๊ะๆบางทีการเล้าใหม่นี่มันอาจจะ บ่ซ้ำกันนะ คนท้องมันบ่ได้ใส่ อิหยังก่อน บ่ใส่ AI เครื่องยนต์เหลาใหม่ ใส่มือคน เหลาใหม่ โอเคครับ จบการรีวิวดูวิ่งว่าวต่อครับไป นี่ครับคนเฮ็ดว่าวครับ เบิ่งไหมคนเฮ็ดว่าว ว่าวขาเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับคนเฮ็ดว่าว
อันนี้คนเมืองมาวครับ
ผมนี่คน เบิ่งว่าว เบิ่งว่าวน่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังยากครับเบิ่งอย่างเดียว ไป
ไปเลย วิ่งวิ่ง
ของ ของเนี่ย นี่นะของคนแท้เนี่ย นี่นะของนี่นะนี่นะของ
<laughs> มาปลดหน่อยนะตาก็ปลดหน่อยตรงเนี้ย <laughs> ครับไปดูกันสาวว่าวครับ ปลดยัง
นี่นะของ
ของ
ยังบอกของ
ของไหนของไหน
โอ้ย
ของ
โอ้ย เอาอะไรไปเมื่อมันของไสน่ะ
<laughs> เนี่ย วิธีมันมีทักษะนะครับในการ
ของไหนของ
โอ้ย ของใสกัน
มันฝังอยู่ในดิน
เออนั่นแหละมันของ
การเรียนว่าต้องมีทักษะดิ <laughs> บ่มีฝีมือ บ่มีเฉพาะฝีมือนะครับ <laughs> เรามีกำลังของกำลังเหรียญ <laughs> ครับ
เป็นลมสม
พี่น้องว่ามันมีลมบ่ผมว่ามันบ่มีลมดิ เบิ่ง โอ้ ตก
เรียนนั่นไหนมันมีหม่องเรียน
เบิ่งสภาพว่าวครับ <laughs> ผมเห็นว่าเป็น ครับมือวิ่งครับ
เรียนมา กูที่เรียนไปใส่
จนตะวันตกดินแล้วครับตอนนี้
แรงเรียน
บรรยากาศ เย็นครับกำลังเย็นเย็น
เดี๋ยวเราไว้ลงหัวลงยกไป
ผมคิดว่ามันนี่
นี่
มันน่าจะบ่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันมีลม
แต่ว่าแมลงสิไปหาเขียดจะนะ
วันนี้ยังเด็กก็บ่ขึ้น มันบ่มีลมแล้ว <laughs> โอ้ fail mission fail
กินมกเขียดจะนะครับ
ครับผมขอปิดคลิปแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย
บึ้ย